เมื่อความตื่นเต้นยามวิกาลกลายเป็นฝันร้าย โอลิเวียแอบเข้าไปในงานคาร์นิวัลครีปวูดวันเดอร์แลนด์กับแฟนหนุ่ม ซึ่งจะคาดหวังว่าจะได้สนุกสุขเวียงในสวนสาธารณะคนเดียว แต่กลับรู้สึกแปลกๆ เมื่อมีฝีเท้าดังมาแต่ไกล เสียงกระซิบแผ่วเบา มีใครบางคนกำลังมองอยู่ตรงนี้ เอาละค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Stalked ภาค 3 ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกมโดยแบบ demo อยู่นะ อันนี้เราก็จะมาลองดูกันค่ะว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ไม่มีผี แต่ว่าน่ากลัวยิ่งกว่ามีผีอีก โอเคไปเริ่มกันเลย เราจะต้อง เปิดไฟได้ โอเค โอ้ ห้องมีความสวยนะแบบอุ้ย นี่แบบมันเป็นห้องในฝันแบบในวัยเด็กของใครหลายๆคนเลยแบบเอ้ยมีไฟสไตล์ยุค 90 แล้วก็มีไอ้พวกดาวเรืองแสงติดเต็มเพดาน สวยสวยใช้ได้ ต้องออกไปนอกห้อง ตีประตูอัดหน้าตัวเอง โอเค โอ้โห มืดเกิน โอลิเวียอยู่ไปได้ไงวะเนี่ย ไอไฟอันนั้นไม่ต้องไปติดหรอก เปิดติดไฟเพดานให้มันเยอะๆหน่อยนะ โอเค อันนี้ไฟน่าจะในห้อง อ๋อ นี่เป็นห้องน้ำ เฮ้ย นี่เราไม่มีเงาอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเราจะตายไปแล้ว น้ำก็เปิดไม่ได้ โอ้ ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่าวะ ไฟก็มืดน้ำก็ไม่ไหล ปึ๊บ เฮ้ย อย่างสวยอ่ะ โอ้ ต้องเป็นบ้านคนรวยแน่ๆเลย อ๋อ ฝรั่งเขาชอบเอาแบบเครื่องซักผ้าเอาไว้ในห้องครัวกันเหรอ ในตู้ โอ้โห ขอถอนคำพูดนะ รวยบ้ารวยบอไม่มีอะไรในตู้เย็นให้กินเลย มีแต่นม น้ำแอปเปิ้ล แถมจานชามก็ไม่ล้างอีก เยี่ยมจริงๆ ไม่เป็นไร เราอย่าอู้เลย เราต้องไปทำกันบ้านก่อน ไม่รู้ดิ มีห้องใต้หลังคาด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้เลิศ โอ้โห ไอ้ส่องดาวได้ด้วย สวยสวยสวย นับเป็นแบบบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยนะเนี่ย โอเค เราจะไม่อู้แล้ว นั่งทำกันบ้านกันดีกว่า เฮ้ย พิมพ์ได้ด้วยเหรอ โอ้โห พิมพ์ง่ายด้วยมือเรา ตัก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  essay ง่ายๆ ด้วย2 นิ้ว
Okay, I'm happy with that.
โอเค จบแล้ว ยังไม่ทันดูเลยว่าเขียน essay เรื่องอะไร คอมยี่ห้อปูม้า
Finally, time for some stargazing.
ได้เวลาดูดาว โอเค นี่ไงมันถึงมีห้องดูดาวมาให้ ไหนดูซิ ขอส่องดาวพระศุกร์หน่อย
Wow, the stars look amazing tonight.
ว้าว ดูดวงดาวนั่นสิ มันช่าง Amazing เหลือเกิน แล้วเราขยับไป
That can't be Jack. He's got a key.
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไร เหมือนเสียงคนเคาะประตู เราบอกว่า นั่นไม่น่าจะใช่แจ็คนะ เพราะว่าแจ็คน่าจะมีกุญแจ อ้าว แล้วใครล่ะ ใครเอ่ย
Hello?
ฮัล โหล นั่นใครน่ะ
Who's there?
อ้าว
Can I help you?
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ไม่ตอบซะด้วย
This is creeping me out.
นี่ มัน
I should grab my phone, just in case I need to call the cops.
น่ากลัวไป หน่อยนะฉันว่าฉันไปเอา มือถือมาเผื่อเอาไว้ก่อนดีกว่า เผื่อต้องโทรหาตำรวจ โอเค
Oh, <laughs> I got you good there, didn't I?
โผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
Absolute idiot. I was about to call the cops.
ไอ้บ้าเอ้ย เกือบจะโทรหาตำรวจแล้วเนี่ยแจ็ค โอ้โห มันมาแกล้งเรา
But
I was thinking
แจ็คที่หลังอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ โอ้โห
yeah,
ถ้าคนเป็นหัวใจวายทำไงนะฮะ
carnival.
อ๋อ นี่เขาจะชวนเราไปคาร์นิวัล เหมือนเป็นเทศกาลที่
Park
Creepy Wood Wonderland โอเค
that does sound fun,
ดูน่าสนุกใช่ไหมล่ะ ก็ดูน่าสนุกน่าสนุกดีนะแต่ว่ามันดูแบบมืดไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะ
but also risky.
โอ้ ไม่ต้องกลัว ฉันจะปกป้องเธอด้วยทุกอย่างที่ฉันมี
I trust
โอ เคฉันเชื่อเธอนะ
When are we going?
I have to run
แล้วเราจะไปกันไปเมื่อไหร่ดีล่ะ
How about we meet up at our usual spot in
ฉันต้องมีอะไรต้องทำก่อนนะ ก็เอาเป็นว่า
Okay.
อีกสักประมาณ30นาทีแล้วกัน
See you then.
โอเค ไว้เจอกัน แล้วแจ็คนี่คือแบบเป็นใครแบบว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับเรา เป็นแฟนเหรอ หรือว่าแบบเป็นพี่น้อง แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแฟนนะ โอเค ทีนี้เราก็น่าจะต้องรอแจ็คทำอะไรสักอย่างก่อน อ่ะ มีคนโทรมา ตึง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 
Hey, Mom.
สวัสดีค่ะแม่
Sweetie, how's everything going?
ว่ายังไงจ๊ะลูก ทุกอย่างเรียบร้อยดี
Great.
ไหม
I just finished my schoolwork and now I'm heading out to meet Jack.
โอ้ ดีเลยค่ะ ตอนนี้หนูก็เพิ่งเสร็จการบ้านของหนูเอง แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปงานเทศกาล
Oh, you're still with that guy?
ลูกยังอยู่กับลูก
You two got something fun planned for tonight?
ไอคนนั้นอีกเหรอ แล้วลูกจะไปทำอะไรกันล่ะ
Mom, he's not that bad.
คืนนี้
Anyway, we're going to sneak into Creepwood Wonderland Carnival tonight.
แม่ เขาก็ไม่ได้แย่ ขนาดนั้นหรอกค่ะ หนูคิดว่าหนูจะ ไปงาน Creepy Wood ที่ Wonderland งานเทศกาลที่จัดคืน
I hope you're not disappointed.
นี้นะคะ
That does sound exciting.
โอ้ นั่นมันก็ดูน่าตื่นเต้นดีนะลูก
No, I won't be disappointed.
แต่ว่า
I was your age once too, you know?
รู้ไหมลูก ยังแบบว่ายังไม่ถึงวัยนะ
Be careful.
ก็ ยังไงก็ระวังตัว
Thanks for being so cool, Mom.
เอาไว้ล่ะลูก
I'll let you know if anything happens.
ขอบคุณค่ะแม่สำหรับคำเป็น ห่วงถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นหนูก็จะบอกแม่นะคะ
Have fun. I should get going now, so I have time to stop by the store too.
โอเค โอเค ฉันว่าถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว อาจจะต้องแวะร้านซื้อของสักหน่อย โอเค เอาเราแจ็ค โอเค แล้วน่าจะไปเจอแจ็คที่หลัง ก็
Should I grab? Maybe some candy?
ฉันจะซื้ออะไรดีนะ เป็นลูกอมดีไหมอ่ะ หน้านิ่งจังเลยพ่อหนุ่ม อ๋อ นี่ไง โอ้ มีต้องหลายอัน jelly candy เอานี้แล้วกันมันดูแบบสีฟ้าๆน่ากินดี มืดเกิน คุณพี่ อะ ทำไมเรามาโผล่มาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ชิปก่ายแล้ว โอลิเวีย อย่าบอกนะโดนแฟนทิ้งอะ ไหนร้านสะดวกซื้อเราหรือเราเดินออกมาแล้วเราก็แบบเดินตามถนนออกมาเรื่อยๆ เฮ้ย ใครเหยียบกิ่งไม้
I hope Jack arrives soon. It's kinda creepy being out here all alone.
โอ้หวัง ว่าแจ็คจะรีบๆมานะ ที่นี่มันน่ากลัวเหลือเกิน อันนี้คือป้ายรถเมล์หรือไม่ โอ้โห แล้วคือน้ำแบบ คูน้ำเน่า โอ้โห มีนกฮูกอีก แค่นี้ก็หลอนพออยู่แล้ว โอเค นั่งรอรถ โอ้โห โอลิเวีย กลับบ้านเถอะ เชื่อแม่เถอะ กลับบ้านตอน เอ้ย เอ้ย นั่นรถใคร รถใคร คุณพี่คะ ดูติดไปด้วย ทำไมต้องขับช้าๆ ไม่ได้แอบส่องเราใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเรารอคือรอรถแจ็คมารับหรือว่า เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ
Surprise, motherfucker.
เฮีย ใคร มึงเป็นไผ
There's no more buses coming tonight.
รู้ไหมตอนนี้มันไม่มีรถบัสมาแล้วคืนนี้
I'm just waiting for my boyfriend.
ฉันกำลังรอแฟนฉันอยู่ อย่ามายุ่ง
Oh, really?
โอ้ จริงเหรอ
How far away is he?
โอ้โหไม่ต้องเข้าเธอมาไกล โอ้ แล้วเขาอยู่อีกไกลแค่ไหน
He's gonna be here any second.
เดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาอยู่กับ
Really?
กุ้ง
Because you don't sound too sure about that.
โอ้ จริงเหรอ ทำไมดูเหมือนเธอ ไม่แน่ใจเลยน่ะ
What do you want? Can you please stop getting closer?
เอ็งต้องการอะไร แล้วก็หยุดเข้ามาใกล้สักที โอ้โห
It's exactly where I want to be.
<laughs>
Why are you shivering?
เข้ามาเต็มจอ ทำไมตัวสั่นละสาวไม่สาวน้อย ฉันยังไม่ได้แตะตัวเธอเลยนะ โคตรน่ากลัว เป็นสถานการณ์ที่แบบโคตรน่าอึดอัดอะถ้าเจอเอ้ย
Run.
Thank God. You got here just in time.
เป็น The Flash ปะเนี่ย โอ้โห วิ่งอย่างกับ The Flash แล้วตกคูน้ำตายไปยังมัน แจ็คมาหลังไม่ได้มาเลยนะ แจ็คหรือเจ๊ก็เรียกมั่วไปหมดแล้ว โอ้โห เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างที่ รู้ใจ
What happened? You okay?
เกิดอะไร ขึ้นน่ะคุณโอเคไหม
You came just in time. I don't know who that was.
เธอมาได้ทันเวลา พอดีเลยฉันไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันเป็นใคร
He really freaked me out.
แต่ว่ามันทำให้ ฉันหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
Some random guy.
ใครไม่รู้หรอก น่ากลัวนะ มันตามเธอมาอย่างนั้นเหรอ
Following you?
No, he just ran up out of nowhere.
ไม่ นะ อยู่ๆมันก็วิ่ง โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
I was alone before that.
แล้วฉันก็อยู่คนเดียวด้วยตอนนั้น
Man, that's not something you expect out here. You're safe near me, okay?
โอ้ ไม่รู้เธอเจออะไรมา
If he shows up again,
แต่ว่าตอนนี้ เธอปลอดภัยแล้วนะ
I'll handle it.
ถ้ามันโผล่มาอีกฉันจะ
You have no idea how relieved I was when I
จัดการเอง เธอไม่รู้หรอกว่าตอน นี้ตอนที่
Guess I showed up right on time, huh?
ฉันเห็นรถเธอฉันรู้สึกโล่งใจแค่ไหน
But you still want to go through with this?
แสดงว่าฉันโผล่มาได้ทันเวลาพอดีเลยใช่ไหมล่ะ
Wanna check out the haunted house first?
มัน
I think it's near the entrance.
โอ้โห
Sure.
มาบ้านผี
But you're going first.
สิงซะด้วย โอเค นะ นายไปก่อนเลย
No problem.
โอ้โห ไม่มีปัญหา
Follow me.
ตามฉันมาได้เลย มาที่ไหนไม่มา มาบ้านผีสิง โอเคเลย แจ็ค โอเค ชื่อแจ็คไม่ใช่เจ๊ก เรียกมัว เดี๋ยวเราเขาปิดแล้วเหรอถึงมาเที่ยวกันเนี่ย โอ้โห อุ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้
<laughs> It's just a crow.
โอ้โห นั่นมันก็แค่อีกาน่ะ
Moving.
ไปต่อกันเถอะ อีกาบ้าบออะไรเนี่ย แจ็ค ทำไมเดินแปลกๆวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ แจ็คเดินดีๆ ขาเป็นไร เป็นไรแจ็ค เอ้ย แจ็คหาย ไม่ใช่เนี่ย แจ็คหาย แจ็คหาย แจ็ควาร์ปได้ช่วยด้วย เอ้า แล้วแจ็คหายไปไหนอ่ะ ไม่คิดจะรอเลยเหรอแจ็ค โอ้โห มาเที่ยวทั้งทีนะ บ้านผีสิงแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของครอบครัวไรท์ ครอบครัวไรท์เป็นครอบครัว5คนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและสันโดษในฟาร์มของพวกเขา แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อลูกคนเล็กเริ่มบ่นว่ามีชายคนหนึ่งที่คอยจ้องมองเขาจากหน้าประตู ตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจเลย พวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ไม่นานก็มีเด็กอีกคนเอ่ยถึงเขา และพ่อแม่ของเขาก็เห็นเช่นกัน ว่าเป็นคนที่สวมหน้ากากยิ้มกว้าง ยืนอยู่เงียบๆที่หน้าประตู เมื่อพ่อวิ่งเข้ามาหาเขาก็หายไปแล้ว ความหวาดกลัวและความหวาดระแวงได้ครอบงำครอบครัวนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าบ้านเขาพังยับเยิน ทุกหน้าต่างถูกปิดตายด้วยแผ่นโลหะ จนมาตอนนี้ 22 ปีผ่านมาแล้ว ครอบครัวไร้ก็ยังหายตัวไปอย่างปริศนา และพวกเขาก็ไม่เคยถูกพบอีกเลย บ้านหลังนี้สร้างขึ้นใหม่โดยใช้ภาพถ่ายจากคดีของไร้ มีการค้นพบวัตถุบางอย่างจากสถานที่นี้ด้วย นำเสนอโดยทีมงานของ Creepwood Wonderland Carnival โอ้โห Based on true story จ้า
That's disturbing.
นี่มันแปลกๆนะ เมื่อกี้เหรอเอาเข้า โอ้โห ประตูตีหน้าอีกแล้ว แจ็ค โอ้โห โอ้ ประตูปิดเองด้วย ปล่อยไป ขอออกไม่เอาแล้ว โอ้เรามืดขนาดนี้ เอาไป เออ มันขอถอนคำพูดเนี่ยมันไม่มีผี มันน่าจะมีแล้วแหละตอนนี้ โอ้โห แล้วเสียงเดินอย่างหลอน แจ็คมึงไม่รอหน่อยเหรอมึงทิ้งแฟนลงได้ยังไงวะ โอ้โห แล้วประตูอย่างเยอะเลย ประตูไหนดี อันนี้ก่อนละกัน เฮ้ย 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 เปิดไม่ออก เฮ้ย โอเค สองประตูนี้เปิดไม่ออก อันนี้คือประตูที่เราเข้ามาทีนี้ก็เหลืออีก โอ้โห สามประตู เฮ้ย บ้านไหนวะ บ้านนี้ปะ เฮ้ย บ้านนี้เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้บ้านไหนมันเคาะประตูอะโอ้ เปิดได้ โอ้ แจ็คอยู่ไหนเนี่ย เอา จบแล้วเหรอ เมื่อกี้ฉันตายหรือว่า ฉันเล่นจบจริงๆ โอเค ถ้าใครสนใจเกมนี้เนาะ เป็นเกมที่เป็นพล็อตเรื่องเกี่ยวกับมีคนที่ไหนไม่รู้คนแปลกหน้ามาตามสต็อกเราเนี่ย มาตามสถานที่ต่างๆ ก็สนใจก็ไปกดได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวอร์ชั่นของ demo อยู่ โอเค วันนี้เราก็ พักหัวใจกันก่อนแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย